สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวสวยๆ น่ารักน่ารักแบบใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 100 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา เอา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอา 4 ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ แบบนี้นะ แล้วค่อยปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นมาวางตรงหน้าเส้นของเขานะคะ ตรงช่องนี้เลยนะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ นี่นะคะ จะมาวางตรงหน้าเส้นของเขานะคะ แล้วก็ลอดผ่านเส้นแรก นี่นะ ค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นผ่านเส้นแรกเลยนะคะ ให้มาออกตรงหน้าเส้นของเขานะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ สังเกตง่ายๆนะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ จับไล่เรียงลงมาเลย นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8เส้นเลยนะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะนี่นะคะลอดผ่านมา2ช่อง1 2นี่นะให้มาออกฝั่งด้านซ้ายมือค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะจะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ดึงริบบิ้นลงมาแล้วก็ดูกลีบริบบิ้นด้วยนะคะ ในแบบนี้ ต่อเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้ลงมานิดนึงนะคะให้เข้าที่ นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ ในแบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะนี่จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยเหมือนลักษณะเดียวกันกับกลีบแรกเลยนะคะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดลอดผ่านเส้นถัดมาเลยนะคะในลักษณะนี้นะถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะลอดผ่านลงมาเฉยๆนะคะไม่ต้องเสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนะลอดผ่านกลีบนี้นะค่อยๆดึงค่ะ จะได้เป็นกลีบซ้อนกันในลักษณะนี้นะคะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนะครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้ลงมานิดนึงนะคะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกลีบให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับกลีบดีๆนะสวยๆเลย นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะใส่เหรียญลงไปเลย แบบนี้นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวฉัตรชมพูสวยๆแบบใหม่น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ